มีออเดอร์หมูทอดให้หนุ่มๆค่ะ หมูปั้นทอดค่ะ กะเพราค่ะวันนี้กะเพราค่ะ เมื่อวานไปซื้อกินนะคะ หิวเพราะว่าอร่อย หรือว่าหิวเพราะว่า หิวข้าวก็ไม่รู้ วันนี้ลองผัดกะเพรากินเองดูสิคะ กะเพรายั่วๆกะเพราสุพรรณค่ะกะเพราสุพรรณ กะเพราจากสุพรรณ หมูทอดให้ลูกชาย ไส้กรอกผักต้มไข่ต้มไข่กะเพราค่ะกะเพราจากสุพรรณ ไข่ดาวผักต้ม เศษฝรั่ง หมูทอด เด็ดสุดค่ะน้ำพริกค่ะ น้ำพริกรอดตายค่ะจากสุพรรณเหมือนกัน นี่นะคะ อาหารวันนี้ อร่อยแซ่บนัว ของแม่แล้วก็ของลูกนะคะ